ท่านผู้ฟังครับน้ำมังคุดนี่ขายมาหลายปี เป็น10ปีนะครับผมขายน้ำมังคุดมาเป็น10ปีฉะนั้นสิ่งที่มันคงอยู่ได้นี่มันก็มีเงื่อนไขของการคงอยู่ ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ขายกันมานานแล้วมันจะดีหรือไม่ดี แต่ผมอยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเชื่อเชื่อง่ายเกินไปก็ไม่ใช่ชาวพุทธ แต่อย่าปฏิเสธ บางครั้งถ้าเราปิดกั้นตัวเองในทุกๆเรื่องไปเนี่ยเราอาจจะไม่เจออะไรดีๆในชีวิตสิ่งดีๆก็จะไม่เข้ามาเลย ค่อยๆศึกษาค่อยๆเปิดใจรับเรียนรู้ ลองดูสินะผู้พันท่านขายอาจจะมีดีก็ได้ของมันลองดูได้ลางเนื้อชอบลางยาครับท่านผู้ฟัง มันไม่แน่เสมอไป บุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รักถ้าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่ายโบราณเขาว่าอย่างนั้น เหนือคนมีคนยิ่งใหญ่กว่าเหนือฟ้ามีฟ้ามหาศาล เหนือยามียาพิสดารจะพบผ่านเมื่อสิ้นกรรมที่ทำมานะที่พูดกรอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าน้ำมังคุดเป็นยาพิสดารนะครับ บางทีกรรมของคนในเวลามันจะหมดกรรมนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินเรื่องเล่ายาผีบอก นะยาผีบอก ป่วยรักษาหมดเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่หายไปโรงพยาบาลดังๆโรงพยาบาลคริสเตียนไปโรงพยาบาลระดับประเทศไม่หายบางคนหมดเงินหมดทองไปเยอะบทจะหาย เข้าฝันนะฝันว่ามีคนมาบอกว่าให้เอาใบนี้กับใบนี้ไปต้มกินนะต้มกินครั้งสองครั้งก็จะหายลองกินลองทำดูมันก็หายจริงๆอันนี้คือถึงคราวต้องหายนะครับถึงคราวหมดกรรม เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมีหลายอย่างท่านผู้ฟัง เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนี่มันมีหลายแบบโรคบางอย่างนี่รักษาก็หายไม่รักษาก็หาย โรคบางอย่างรักษาจึงหายไม่รักษาไม่หาย โรคบางอย่างนี่รักษา ก็ไม่หายไม่รักษาก็ไม่หายมันไม่แน่แต่ถ้าเป็นโรคกรรมถ้ากรรมมันหมดรักษาไม่รักษาถึงเวลามันก็หาย แต่ถ้ากรรมมันไม่หมดผลกรรมผลบาปยังมีอยู่จะรักษาไม่รักษามันก็ไม่หายนะของพวกนี้มันไม่แน่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งอาจจะเกิดจากกรรมผลกรรมของเราเอง อาจจะเกิดปัจจุบันในเหตุหรืออดีตเหตุเราก็ไม่ทราบได้แต่เราทำให้ดีที่สุดกันแล้วกัน ปัจจุบันในเหตุเหตุในปัจจุบันในภพปัจจุบันในขณะปัจจุบันเราก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายทำร่างกายให้สมดุลอย่าเครียดมาก นะครับแล้วก็กินข้าวในปริมาณที่พอเหมาะอย่ากินมันอย่ากินของทอดของไหม้อย่ากินน้ำตาลมากเกินไปอย่ากินซ้ำซากหรือว่าอย่ากินเยอะจนเกินไป ความพอเหมาะพอประมาณนั้นนี่สำคัญครับท่านผู้ฟัง ก็ฝากเอาไว้จากน้ำมังคุดทิพย์มงคลตอง5ตราพนารินน้ำมังคุดในกล่องสีน้ำเงินขวดสีน้ำเงิน บางครั้งโชคของผมกับโชคของท่านผู้ฟังดวงอาจจะสมพงษ์กันก็ได้ลองดูนะครับท่านผู้ฟังครับ ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร 24 ชนิดทิพย์มงคลตอง 5 ตราพนารินทร์ โรงงานมีมาตรฐาน GMP มีอย.เป็นน้ำมังคุดที่ต่อยอดพัฒนามาจากหลายๆสูตรจนลงตัว นะครับที่ผมเองก็ภูมิใจมากทำมาหลายปีท่านผู้ฟังนะครับ11 11 12 ปี 10 กว่าปีแล้ว นะกว่าจะได้น้ำมังคุดที่ได้คุณภาพจริงๆ คนหนึ่ง360 บาทนะครับซื้อได้ที่ร้านขายยาหรือว่าตัวแทนทั่วไป ถ้าไม่รู้ก็โทรเข้ามาในรายการนะครับเขาจะบอก เบอร์เอาไว้หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้ทุกวันนี้มีรายการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับ ซื้อ3ขวดขึ้นไปโทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้านติดต่อที่คุณนุ ANURAJ โทร 089 812 6043
ดาพรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะโอเครับกี่ขวดครับ
อ่า ลังเหนือค่ะ
ลังหนึ่งเนาะโอเคได้ครับพี่ แล้วก็ส่งวันนี้น่าจะถึงประมาณวันพฤหัสครับบ้านแหลมนะ
ค่ะ
ได้ เรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่ดาพร
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า จ้าดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับนามกุลตองห้าปนารินครับ ป้าบุญชูใช่ไหม
ค่ะ ใช่จ้า
<laughs> จ้าป้าบุญชูสบายดีนะ
จ้า
จ้าจ้า
สั่งน้ำมังคุดครึ่งโหลนะจ๊ะ
เอา6 ขวดรับ6 ขวดนะ
จ้า
ได้พรุ่งนี้จะส่งให้ครับ
จ้า
จ้าจ้าโอเคเรียบร้อยป้าบุญชูขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงนะ
จ้า
จ้าบุญรักษาบุญรักษาครับ
ค่ะ
จ้าจ้าเรียบร้อยขอบคุณครับผม